สวัสดีค่ะ เซลล์พลอยจาก The W Auto นะคะ วันนี้พลอยจะพาทุกท่านมาดูตัว Rare Item คันนี้ค่ะ ที่อยู่ข้างๆพลอยนะคะ BMW 420d Coupe นะคะ Sport Line ปี 2014 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรหัส F32 ค่ะ เป็นรุ่น CBU นะคะนำเข้าค่ะประกอบนอกทั้งคันนะคะ คันนี้ Rare Item มาก ๆ ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah. Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got 'em picking up the pieces. That mean you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitted for it, cause you all cap like.
เดี๋ยวพลอยจะพามาชมรอบคันนะคะ BMW 420d คันนี้นะคะ ถือว่าเป็นรถที่หายากมากค่ะ เพราะว่านำเข้ามาจำนวนจำกัดนะคะ ขนาดนะคะจะพอๆกับซีรีส์ 3 ค่ะ แต่มีดีไซน์และเอกลักษณ์ทรงคูเป้เฉพาะตัวค่ะ เจ้า 420d คันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับไฟหน้า LED ค่ะ และไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ เสริมด้วยกรอบโครเมียมนะคะ กระจังหน้าค่ะ ดูสปอร์ตและสวยมากเลยค่ะ ด้านข้างนะคะมาพร้อมกับชุดล้อสปอร์ต multi-spoke ขนาด 18 นิ้วค่ะ ยางยังใหม่มากทั้ง 4 เส้นนะคะ ปี 2021 ค่ะ และคันนี้นะคะพิเศษค่ะ เป็นรถมือเดียวค่ะ ออกศูนย์บริการ Performance Motor สาขารามอินทราค่ะ เลขไมล์เพียง 93,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ 420d คันนี้นะคะ ตกแต่งภายในแบบ Sport Line ค่ะ และเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสี Red Dakota ค่ะ เป็นเบาะสปอร์ตนะคะ ที่มี Memory Seat ถึง 2 ที่ค่ะ พร้อมพวงมาลัย Multi Function ค่ะ รองรับ Paddle Shift นะคะ และคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ 8 Speed ค่ะ สามารถรองรับโหมดการขับขี่ทั้ง Eco Pro Comfort นะคะ Sport และ Sport Plus ค่ะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับหน้าจอ iDrive นะคะ เป็นจอเต็มค่ะ รองรับ Navigation นะคะ ไฟ Ambient Light นะคะในห้องโดยสารนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับระบบแอร์แยกโซนด้านหน้าและด้านหลังนะคะ และมีม่านปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ที่ประตูคนขับนะคะ คันนี้นะคะเป็นที่นั่งแบบ2+2นะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงค่ะ และระบบเลื่อนเบาะนะคะ จะเป็นไฟฟ้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดีเซลทรงคูเป้สีดำภายในสีแดงนะคะครบสูตรรถยอดนิยมเลยค่ะ ราคานะคะพิเศษมากค่ะ มาในราคาเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ดีที่สุดในตลาดเลยนะคะ The W Auto ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนหัวหมากนะคะ ระหว่างซอย 16 และ 18 ค่ะ หรือจะวิดีโอคอลชมรถนะคะ สามารถติดต่อพลอยได้ตาม contact ด้านล่างนี้เลยค่ะ